สวัสดีครับ เตรียมสูงวัยไอดอลมาแนะนำให้รู้จักคุณพี่ท่านหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมะลิโสธารัตน์ค่ะ
คุณพี่เป็นไอดอลด้านไหนครับ
เตรียมสังคมสูงวัยไอดอลด้านสุขภาพค่ะ
คุณพี่มีวิธีดูแลสุขภาพอย่างไรบ้างครับ
การดูแลสุขภาพออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละสามครั้ง
ด้านอาหารคุณพี่ปฏิบัติตัวอย่างไรครับ
ลดอาหารรสจัดหวานมันเค็มกินแค่พออิ่ม เน้นผักผลไม้
แล้วด้านอารมณ์คุณพี่ดูแลอย่างไรบ้างครับ
ได้เข้าร่วมกิจกรรมกับชมรมผู้สูงอายุเป็นประจำค่ะ
สุดท้ายนะครับ รบกวนคุณพี่ให้ข้อคิดการดูแลสุขภาพ เตรียมสังคมสูงวัยด้วยครับ
เตรียมสุขภาพให้ดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ